สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กำลังเดินทางครับผม สิไปเที่ยวฝั่งลาวเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ครับทีมงานมียายมีน้าสาว มีพลขับเป็นน้าบ่าวครับ มาครับไปเที่ยวนำกันพ่อแม่พี่น้องสิทายทำให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าฝั่งลาวสิเป็นแนวใดครับผม บรรยากาศข้างทางครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศข้างทางครับพ่อแม่พี่น้อง ขับเร็วขนาดรถนี่กับพลขับสุดยอดเลยในการขับรถครับผม ครับผมอันนี้กำลังมุ่งหน้าเข้านครพนมนะครับผม ตอนนี้ก็ออกจากเขตสกลนครแล้วครับพ่อแม่พี่น้องกำลัง อ่า มุ่งหน้าเข้านครพนมแล้วครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปฮอดสะพานฝั่งลาว ข้ามฝั่งลาวเดี๋ยวซีนถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนำอีกเทียหนึ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ฮอดตอมอแล้วครับผมกำลังต่อคิวรถไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องสะพานอยู่ทางข้างครับ
มึงว่าแนวกินได้ยังไงเนี่ย สิกินก๋วยเตี๋ยวลาวคือเก่าบ่
แล้วแต่ แล้วแต่เฮาหันทุนเสบียงมาให้ยายแล้ว ขนมปังมีแล้ว ลองท้องก่อนได้เลย เพราะว่าเฮาเดาเหตุการณ์บ่ได้ เอาทุนขนมปังมาแล้ว
รถขนส่งก็หลายเนาะ
เออรถข้ามไปส่งโอ้
สิบโมงหาสิบห้า
ประเทศ
นะครับผมตอนนี้เราก็ถึง อ่าสะพานมิตรภาพสามแล้วนะครับผม กำลังจะไปทำ อ่าใบผ่านชั่วคราวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ไปทำใบผ่านชั่วคราวนี่แหละครับผม นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่า เข้าไปข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปประมาณนี้ซะก่อนครับผม ตอนนี้ขอไปทำบัตร ชั่วคราวก่อนนะครับ บัตรข้าม อ่า ทางชั่วคราวนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบัตรผ่านทาง สามารถไปอยู่เมืองลาวได้สองคืนสามวันครับพ่อแม่พี่น้อง สองคืนสามวันนะครับ
สามหนึ่งของเขา แสดงว่า
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ได้ข่อยนี่
เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ย อ้าวครับพ่อแม่พี่น้องเขาเอ็ดบัตรชั่วคราว เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินทางข้ามสะพานมิตรภาพสามนะครับพ่อแม่พี่น้อง กำลังเดินทางครับ
ไปประเทศนอก
อ่าตอนนี้เฮาสิไปเที่ยวประเทศนอกกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อครับผม ผมก็ไปครั้งแรกคือกันแล้วครับผม
ไป
เฮาไปครั้งที่สองแล้วเฮา
อืมตรงไปเลย ครับโอ้ถึงด่านแล้วครับท่าน ผู้ชม
บักจอนพาไปไปขวมปากซิ
ถึงด่านแล
แล้วพ่อไปมอ้งไหน
ว
ไปลงไปให้เขาจะลงไปให้เขาจะแต้มกัน
ผู้ใดปากซิฟาด
อ้าวเราต้องลงทุกคนเหรอ
ธาตุผู้ใด ธาตุพนม
ลงเบิดตัว
ลงทุกคนตรวจเช็คทุกคน
อ้าว
เดี๋ยวไปเช็คกันนะ
อ้าวถ่ายคลิปได้บ่เนี่ย
บ่
อ้าวกูว่าจะสั้น
ไม่ได้ในสถานที่ราชการ
เขาไม่ให้ถ่ายคลิปบ่
ห้ามไปสะพานถูกจะถ่ายอะไร
โอเคโอเค ขออนุญาตปิดปิดการถ่ายทำก่อนด้วยครับผมไม่ให้ถ่ายคลิปครับ
เดี๋ยวเขาจะเปิด
ครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากพาสปอร์ตรถเฮาเบิดอายุนะครับผม ก็เลยบ่ได้ข้ามฝั่งลาวมื้อนี้ นะครับจะต้องไปต่อพาสปอร์ตรถก่อนอีกมื้อหนึ่งนะครับผม เอาไว้ อี พี หน้าค่อยติดตามต่ออีกทีหนึ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ